สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาวัดความยาวของเคราฤาษีเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากผ่านมา 4-5 เดือนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลองมาวัดกันเบิ่งครับผม เริ่มจากนี่พี่น้อง เริ่มจากใต้สะแลนนี่แหละครับ นี่เอาจุดนี้ซะก่อนเนาะ เพราะว่ามันรอบบ้านเลยทีเดียวครับ เคราฤาษีนี่แขวนอยู่ทุกหนทุกแห่งเลยครับ นี่พี่น้องครับ เริ่มจากรุ่นเล็กสุดพี่น้อง นี่รุ่นนี้ครับ จาก 2 เดือนถึง 3 เดือนนี่พี่น้องครับ นี่เฮาสิเบิ่งระยะยาวตั้งแต่เฮาเอามาแขวนไว้กับลวดพี่น้องครับ นี่ตอนแขวนไว้กับลวดนี่ก็ความยาวก็อยู่ประมาณ 10 เซนพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งว่าความยาวของเคราฤาษีผ่านไประยะตั้งแต่ 2-3 เดือนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าใดพี่น้องครับ นี่ครับ นี่รวมทั้งหมดความยาว 15 เซนพี่น้อง นี่แสดงว่าเพิ่มมาอีก 5 เซนในระยะเวลา 2-3 เดือนพี่น้อง ก็แล้วแต่เฮาดูแลดอกครับ รุ่นต่อมาพี่น้อง รุ่น 3 ถึง 4 เดือนพี่น้องครับ นี่เดี๋ยวสิวัดระยะความยาวกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไล่ระดับกันไปเลยสำหรับคอเคราฤาษีที่มักเลี้ยงดูเคราฤาษี แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลกันเด้อพี่น้อง ความยาวก็ได้ครับ บางอันก็ยาว บางอันก็สั้น ก็แล้วแต่ละครับ แล้วแต่เขาสิพัฒนาตัวเอง แล้วก็แล้วแต่การดูแลของเฮานำพี่น้องครับ นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งรุ่นที่ 2 เนาะพี่น้องเนาะ ว่าความยาว 3 ถึง 4 เดือนนี่จะยาวประมาณใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิวัดให้เบิ่งซะเลยครับ นี่ นี่ครับ นี่วัดแล้วพี่น้องครับ ความยาวครับ นี่ครับ นี่ความยาวที่ออกมาก็คือ 24 เซนติเมตร จากระยะเวลา 3 ถึง 4 เดือนครับพี่น้อง นี่พี่น้องครับ เดี๋ยวต่อเนื่องกันไปเลยครับ จากระยะเวลา 3 ถึง 4 เดือน เราก็จะมาต่อระยะเวลา 4 ถึง 5 เดือนขึ้นไปพี่น้อง นี่ เฮาสิวัดความยาวให้เบิ่ง จาก 4 เดือนถึง 5 เดือนนี่ วัดเลยครับพี่น้อง ว่ายาวส่ำใดครับ ในการเลี้ยงดูครับ นี่เบิ่งกันคักๆ พี่น้องครับ เลขที่ออกก็คือ 45 เซนติเมตรพี่น้องครับ บัดนี้สิวัดระยะเวลาตั้งแต่ 5 เดือนถึง 7 เดือนพี่น้อง อยู่กับหน้ากากพัดลมนี่ครับนี่ ความยาวก็คือ 70 เซนพี่น้อง ตามมาด้วยระยะเวลา 7 เดือนถึง 8 เดือนกว่าๆ พี่น้อง นี่รุ่นใหญ่ขึ้นกว่าเก่าครับ หน้ากากพัดลมก็บักใหญ่เลยครับนี่ โอ้ หนาตึบเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิวัดให้เบิ่งพี่น้องครับ ว่ารุ่นนี้สิมีความยาวส่ำใดเนาะ นี่พี่น้องวัดแล้วครับนี่ ความยาวที่ออกมาก็คือ 80 เซนพี่น้อง 80 กว่าๆ พุ้นล่ะครับ โอ้ ยาวเลยทีเดียวครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ตอนเฮาเอาใส่นำดอกว่าต้นพันธุ์ก็ได้พี่น้องครับ เฮาใส่มันยาวแล้วมันก็ยาวพี่น้อง คันใส่สั้นมันก็ยาวบ่ทันกันคือว่าล่ะ คลิปนี้ก็เฮ็ดออกมาแบบสบายๆ พี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่า โอ้ การเลี้ยงดูเนาะของแต่ละคน แต่ละสวนนี่มันแตกต่างกันส่ำใด บางคนเลี้ยงมาในระยะเวลาส่ำๆ กันก็ได้ความยาวความหนาบ่ท่อกันเด้พี่น้อง ลางคนก็อาจสิได้ยาวกว่านี้ก็เป็นได้พี่น้อง หรือบางคนน่ะอาจสิบ่ยาวกว่านี้ไปก็ได้เด้พี่น้องครับ มันบ่เจริญเติบโตก็มีเด้พี่น้องครับ มันแล้วแต่การดูแลหรือสภาวะสิ่งแวดล้อมก็มีส่วนคือกันพี่น้องครับ นี่แล้วแต่การดูแลนำทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันเป็นพืชเนาะ เดี๋ยวสิวัดให้เบิ่งพี่น้อง จากระยะเวลา 8 เดือนกว่าๆ จนฮอด 1 ปีกว่าๆ พุ้นล่ะพี่น้อง ว่ามันยาวส่ำใดครับ ปีกว่าๆ ครับ นี่ครับนี่ ไปแล้วพี่น้อง อาลาดอาลาดแล้วครับนี่ เท่าใดน้อ นี่เนาะ ทั้งหมดก็คือ 132 เซนติเมตรพี่น้อง สำหรับอยู่หม่องนี้เนาะครับเนาะ ยังมียาวกว่านี้อีกเด้พี่น้อง มันก็แล้วแต่กาลเวลาที่เฮาดูแลเขามาดอกครับพี่น้องครับ นั่น แต่ว่าโดยมากก็บ่ให้มันยาวไปหลายกว่านี้ดอกครับ ก็สิเด็ดออก เอาไปเพาะพันธุ์ต่อไปด้านปลายมันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งกันแบบสบายหูสบายตาเนาะ ซ้ำคิดฮอดคิดถึงกันพี่น้องเอ้ย ออนซอนของดีในแต่ละมื้อก็เฮ็ดเวียกในชีวิตประจำวันแหน่ ก็มาถ่ายยูทูบเผยแผ่ให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ